สูตรลับฉบับเงินล้าน
วันนี้เราจะมาทำขนมจีนแกงปูใบชะพลูกันนะครับ ในส่วนของพริกแกงนะครับเราใช้เป็นพริกแกงใต้ สังเกตไหมครับพริกแกงใต้ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีความข้นหนืดอยู่ของเขาอยู่ในตัวนะครับเราจะใส่ตัวพริกแกงเขียวหวานไปเพื่อทำให้รสชาติมันอร่อยยิ่งขึ้น ถ้าเกิดสมมุติว่าเราผสมแค่นี้เราไปผัดปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือมันอาจจะไหม้ได้ เราจึงต้องให้ใช้กะทิที่เป็นส่วนที่เป็นหัวให้เอามาผสม เราก็จะใช้กะทิของอัมพวานะครับซึ่งคั้นจากมะพร้าวคัดพิเศษเลยนะครับแล้วก็เป็นหัวกะทิหอมมันนะครับคงความสะอาดถูกสุขลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับประเด็นหลักก็คือเขาจะไม่ใส่แป้งเลยนะฮะงั้นตัวนี้เนี่ยเป็นหัวกะทิล้วนๆถ้าเกิดคุณจะใช้แค่เขย่าอย่างเดียวนะครับแล้วก็เทอันนี้คือส่วนของหัวกะทิล้วนๆนะครับสำหรับกะทิอัมพวาครับ พอเสร็จจากนี้แล้วนะครับเราก็จะมาผสมส่วนผสมของหางกะทิกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะต้องใช้หางกะทิเนี่ย2กิโลนะฮะง่ายๆเลยนะครับเราใช้หัวกะทิ1กิโลแล้วก็ใช้น้ำเปล่า1กิโลผสมกันนะฮะแค่นี้เราก็จะได้เป็นส่วนของหางกะทิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงกันต่อนะครับขั้นตอนสำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับก็คือเราจะต้องผัดน้ำพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับหัวกะทิของเราก็ได้แตกมันเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ส่วนของพริกแกงเข้าไปนะครับ ค่อยๆละลายพริกแกงกับหัวกะทินะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าพริกแกงสุกแล้วนะครับให้สังเกตจากกลิ่นเขาเริ่มแรงขึ้นหรือว่าเราเริ่มจะจามเนี่ยแหละฮะ งั้นตอนนี้เรารอให้เขาเดือดอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายเข้าไปใส่ในหม้อนะครับ ตอนนี้นะครับส่วนผสมของเรานะครับได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะปรุงของความเค็มและความหวานอันดับแรกนะครับอันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับถ้าเกิดเราต้องมีการใส่ส่วนที่เป็นความเค็มแล้วก็ความหวานนะฮะให้เราใส่เค็มก่อนเลย ถ้าเราใส่หวานเมื่อไหร่ปุ๊บก่อนเนี่ย ส่งผลทำให้รสชาติเปลี่ยนไปได้แล้วก็อาจจะทำให้มันไปสกัดความหอมออกของเขานะฮะ สำหรับคุณสมบัติของไอตัวใบชะพลูนะครับเขาจะมีความหอมของเขาแล้วก็เวลารับประทานไปเนี่ยเขาจะมีความเผ็ดปลายลิ้นหรือว่าความซ่าปลายลิ้นของเขาอยู่นะครับเราจะไม่หั่นหนามากนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดหั่นหนามากปุ๊บเนี่ยน้ำมันหอมระเหยของใบชะพลูเนี่ยเขาก็จะไม่ออกมาเต็มที่งั้นเราจะหั่นหนาประมาณสัก1เซนโดยประมาณนะฮะ ส่วนของเนื้อปูนะครับเราให้แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งให้ใส่เข้าไปในนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งพอเราค้าขายเนี่ยเราก็เอาไว้โรยด้านหน้านะครับ เราก็แค่คนให้ส่วนผสมเขาเข้ากันแล้วก็ไม่ให้ส่วนผสมเขาติดก้นหม้อแค่นั้นเองนะครับ ครับตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูขนมจีนแกงปูใบชะพลูนะครับ